จนขึ้นคอสวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย
เดี๋ยวมาดูสินค้าตัวใหม่ผมกันนะ อันนี้ผมปั้นไว้นานละ แต่ผมก็ยังไม่ได้ฉีดให้ดีออกมา ยังไม่ได้ลง Lazada Shopee อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน แหวนราหูมงคลนิ้วนาง ก็อยากได้นิ้วอะไรก็โทรสั่งได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ใน ปั้นในคอม นี้โปรแกรมปั้นในคอม อันนี้โปรแกรมให้เครื่อง CNC ฉีดออกมา ให้ฉีด23 นาที ก็ตีไปครึ่งชั่วโมงอะเหลืออีก7 นาทีก็ครึ่งชั่วโมงอะ ฉีดก็ตีไปครึ่งชั่วโมง นี่เครื่องกำลังทำงานอยู่ เป็นวัตถุมงคลชิ้นใหม่ผม เดี๋ยวมาดูไง เดี๋ยวดูกัน ผมนอนละ ไอ้เขียว ชราแล้วไอ้เขียวเนี่ย ใช่ ก็ว่าจะซื้ออีกคันหนึ่งอย่างเงี้ยนะว่าจะซื้อสีน้ำเงินไอ้สีดำแหละให้มันโบราณเลย ไว้ขี่ไว้ ไปงานอะไรเงี้ยไอ้เขาถ่ายรูป ไอ้เขียวก็ไว้ทำงาน มีตังค์ทำอย่างก็รวยเลยเนาะ โอเคครับผมก็ซ่อม แทบแบบว่ารู้หมดแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยอะไรก็มีอะไรเงี้ย ซื้อไว้หล่อๆอีกคันนึงไว้ทำงานอาจจะไม่ซื้อนะผมก็ชอบไอ้เขียวไว้เขียวน้อยใจเหมือนกัน ซื้อหาโคมาประกอบเอง ไอ้เขียวก็ไม่ได้แท้ ก็เป็นของ บิวใหม่แทบหมดเลย บิวใหม่หมดเลยดีกว่า โอเคครับ พักแล้วผมนอนแล้วครับเดี๋ยวมาดู แหวนราหูกันไปแล้ว ถ้าเกิดอยากได้เป็นโลหะ เส้นโลหะเส้นทองแดงทองเหลืองอะไรพวกนี้ ผมดูในแคตตาล็อกแล้ว 18,000 10,000 20,000อะไร 25,000อะไรเงี้ยผมดูนะ ผ่านตา ไม่ไหวเส้นโลหะผมยอมหล่อแบบโบราณดีกว่า ที่ผมหล่อแหวนพญานาคไงแล้วก็มา ใช้น้ำยาประสานต่อกัน ใช้วิธีนั้นดีกว่าผมไม่ไหวอะเส้น 12,000 17,000 18,000 โอ้ ตาย แล้วก็เราก็ไม่รู้ไม่ชำนาญด้วยคงเสียเส้นเยอะคง แต่ก่อนจะใช้เป็นกันก็ต้องเสียเส้นไปเยอะเหมือนกันนะ เอางี้ดีกว่าถ้าเกิดทดลองซื้อเส้นยืดหยุ่นดีกว่า โครงการทำไอ้เนี่ย ทำเคสโทรศัพท์ทำปลอกแก้วอะไรอย่างเงี้ยทำอะไรพลาสติกหุ้ม หรืออะไรทำเป็นกระเป๋า ยางอะไรเงี้ย รองเท้ายางอะไรอย่างงี้ดีกว่า อันนั้นยังพอไหวอยู่มันอยู่ที่ พันอยู่ในเกณฑ์พันอะยังไหวอยู่ ซื้อมาทดลองอยู่อะ อันนี้ก็ต้องเตรียมตัวทำกรอบรูปทดลอง ไม่ได้ทำโครงการเยอะเหลือเกินโหแค่อยู่ดูแหวนกัน วัตถุมงคล ชิ้นใหม่ผม แหวนราหู เดี๋ยวให้ดูตัวเต็มอีกที เปิดแฟลช เนี่ย อันนี้ที่ผมฉีดอยู่เป็นนิ้วนางนะครับ ชอบหรือเปล่าผักกูดคือ ลายลพบุรีบ้านเรานะครับ เจ้าชายวรมันที่7ปางสามยอดนะครับลายผักกูด แล้วก็ น้องสั่งงานก็บอกว่าใส่ลายผักกูดด้วยผมด้วยนะพี่โน้ตลพบุรีเอาเป็นลพบุรี โอเคครับเกือบลืมเหมือนกันนั่นแหละถ้าเกิดไปพูดลายผักกูดอ่ะ ครับนานละไปแล้วดีกว่านอนรีบ ตื่นมาคงเสร็จครับไปแล้ว เสร็จแหวนแล้วครับ รวดเร็วทันใจเหลือเกิน 1 ชั่วโมง ได้แหวนราหูออกมาแล้วครับครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวแกะ support กัน เดี๋ยวผมไปเอา แสงแดดนอกห้องก่อนไฟผมมันสีส้ม ดูยาก แกะ support โอ้ยให้จะนอน ไปห้องน้ำ เนี่ย แหวนราหู ลายแหวน ให้เงามา โอเคครับ น้ำเต้า โอเคครับเดี๋ยวแกะ support เดี๋ยวมาให้ดูอีกทีนึงครับ โอ้ยจะนอนแกะอีกแล้วโอเคครับ งานพุทธศิลป์ ผนวกกับยุคสมัยครับ ตอนนี้ผมพ่นแหวนสีทองแล้วครับ แหวนราหู ดูง่ายๆดูน้ำเต้าเลย <laughs> ยังเก็บหมดเลยต้องดูด้วยตา จอนหู ผมใส่ แม่ผมดูหนังช่องสามอยู่
จริงหรือเปล่าคะ ใจกลางภูพญาเราที่คนบอกว่าน่ากลัว แต่ฉันว่ามันสวยมากๆเลยนะคะ
ชอบใจติดต่อมานะครับแหวนราหูมงคลนะครับใส่สีทองก็ดูง่ายเลย ไปแล้ว สนใจติดต่อมานะครับหรือบูชาใน Lazada Shopee ได้นะครับแต่บูชากับผมลดได้นะครับเช่ากันหรือเปล่าแหวนราหู นิ้วอะไรก็บอกกันมานะครับวัดขนาดนิ้วมาแล้วก็ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีวัดเนี่ย ครับไปแล้ว
จนขึ้นคอสวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย